ทำบุญเสริมวาสนาสร้างศรัทธาเสริมบารมี ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระหลวงพ่อบ้านแหลมหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อจ้อยอดีตเจ้าอาวาสณวัดนางตะเคียนตำบลคลองเขินอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามในวันอาทิตย์ที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาทีทำพิธีเททอง ขอเชิญทุกท่านร่วมสร้างบุญใหญ่ร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระหลวงพ่อบ้านแหลมสูง สองจุดเก้า เมตรหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อจ้อยอดีตเจ้าอาวาสขนาดหน้าตัก ยี่สิบเก้า นิ้วร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพก้อนทองได้ทุกวันในราคา ห้าร้อย บาท สามร้อย บาท หนึ่งร้อย บาทหรือร่วมทำบุญแผ่นทองได้บริเวณศาลาหน้าวัดได้ทุกวันติดต่อสอบถามร่วมเป็นเจ้าภาพได้ทุกวันที่พระประหลัดอนันต์จันทปัญโยเจ้าอาวาสวัดนางตะเคียนโทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด หก สาม สาม หก สาม ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด หก สาม สาม หก สาม หรือโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยบัญชีเลขที่ เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ ชื่อบัญชีวัดนางตะเคียนอิ่มบุญสุขใจได้กุศลมหาศาลร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระหลวงพ่อบ้านแหลมหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อจ้อยอดีตเจ้าอาวาสณวัดนางตะเคียนตำบลคลองเขินอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามในวันอาทิตย์ที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาทีทำพิธีเททองอย่าลืมมาสร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน